ทุเรียนหลังคอกหมู ลักเป็นดอก ของลุงสาวหม่องเด้อจ้าลักเป็นดอกแล้วพี่น้องนี่ ทุเรียนหมอนทองเด้อจ้าปลูกทิ้งไว้ หลังคอกหมูก็เป็นติดหน่วยแล้วจ้า นี่ กำลังเป็นดอกออกมาเรื่อยๆ เพิ่นบ่ค่อยได้สนใจเด้อจ้าเบิ่งเครือหญ้านางเครือหยังขึ้นเต็มพุ่นน่ะพี่น้องเพิ่นไว้หน่วยแล้วเด้อจ้านี่ นี่จ้ะเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง อุ้ยปลูกทิ้งไว้หลังคอกหมูฮกๆดอกจ้าแต่ว่าก็เป็นหน่วยนี่ นี่พี่น้อง ไว้หน่วยครั้งแรกเด้อจ้านี่ตื่นเต้น ตื่นเต้นได้เห็นทุเรียนไกลๆ ปลูกแบบบานๆจ้าปลูกแบบธรรมชาติเลยพี่น้องบ่ได้ใส่ใจอิหยังแต่ก็เป็นหน่วยเพิ่นสิเป็นหน่วยหลายหุ่นเรื่อยๆเด้อจ้ะเป็นหน่วยแล้ว ดอกน้อยกำลังสิโป่งขึ้นเต็มอยู่พุ่นน่ะจ้ะ ดอกช่อน้อยๆกำลังสิโป่งขึ้นเต็ม กล้องบ่โฟกัส พุ่นน่ะห้อยเต็มเลยพี่น้องเอ้ย ช่อแรกของปีหน่วยแรกของปีเด้อจ้าอันนี้ทุเรียน ดอกใหญ่ นี่ล่ะเป็นหน่วยแล้วบัดนี้พี่น้อง เดี๋ยวสิให้เบิ่งลักษณะทรงพุ่มมีสองต้นนะจ้าปลูกข้างบ้านนี่ปลูกไว้แบบบ้านๆนี่หลีพี่น้องบ่ได้ใส่ใจบ่ได้มาเบิ่งหยังมากมายจ้ะ ต้นกะพอประมาณอยู่ก็บ่ใหญ่บ่น้อยพอดี ติดคอกหมูนี่ต้นใหญ่เติบอยู่จ้านี่ ปัดต้นนี้แล้วพี่น้องเบิ่ง ต้นนี้กำลังเป็นดอกเซลเลยจ้ะตุ้มดอกออกมาเต็มเลยพี่น้องเบิ่ง กล้องก็บ่โฟกัสอีกละ นี่จ้ะ เป็นดอกออกมาเต็ม นี่ อันนี้ช่อดอกใหญ่แล้วพี่น้อง นี่ ช่อดอกใหญ่แล้วจ้ะ ข้างเทิงพุ้นก็เต็มอยู่พี่น้อง ปลูกสองต้นส่ำนี้ละ ก็เลยแวะมา ก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง เห็นบ่ ฮกๆ พี่น้อง ปลูกหลังบ้านอย่างฮกเลย เพิ่นบ่ได้ใส่หยัง ฝุ่นเฟิ่นก็บ่ได้ใส่พี่น้อง ดินดี พุ้นน่ะ ต้นสูงแล้วจ้ะ ต้นงามแล้ว ปลูกหลังบ้านอีหลี ติดคอกหมูพุ้นน่ะพี่น้องเบิ่ง ติดคอกหมู บ่น่าเชื่อว่าสิงามได้ปานนี้ ทุเรียนปลูกติดคอกหมูนี่สุดยอดเลยจ้ะ นี่พี่น้องได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่ง งามๆ เลยจ้า คลิปนี้สาวหม่องก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ละจ้า ก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ เดี๋ยวสาวหม่องสิไปเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับอิหยังก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์สาวหม่องนำแน่เด้อ สาวหม่องก็ลาพี่น้องไปก่อนกับต้นทุเรียนสวยๆ นี่ละจ้า หลังบ้าน สวัสดีจ้า